ผมชื่อ ธวัชชัยบัวแดงนะครับ ตำแหน่งเป็นพนักงานขับรถ ambulance นะครับ ก็เป็นตั้งแต่เป็นคุณแม่นะครับ จากที่ว่าเมื่อก่อนเคยกรีดยางแล้วล้ม ก็มีปัญหาอยู่ในการเดินเหินพวกแขนพวกขาจะมีปัญหาเรื่องกระดูกอยู่
หนึ่งสองครับเหยียบไม่ทันว่า
เย็บ
<laughs> มันต้องไปจำเป็นเหยียบไม่ทัน
ทุกวันนี้ก็ยังมีอาการอยู่บ้างแกบอก
ชื่อเด่นนภาแอดกินนะคะ ชื่อเล่นชื่อเด่น หัวหน้าแผนกห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิมุตค่ะ ถ้าเลือกได้อยากพาคุณพ่อมาตรวจที่นี่ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดเวลาที่เข้ามาหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยไหม โรงพยาบาลสวยไหม
ชื่อทิพวรรณก้อนจำปาค่ะ ทำงานตำแหน่งเลขานุการผู้บริหารค่ะ ก็จะเป็นลูกสาวค่ะ ค่ะมาพบคุณหมอทางด้านพัฒนาการเด็กค่ะ ชื่อน้องวราลี
คุณพนารัตน์นะคะเดี๋ยวเชิญเปลี่ยนชุดด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเครอนี่นะ
ค่ะ
แกบอกว่าแกไปกรีดยางปกติ แล้วจังหวะที่ว่าเดินกรีดไป เรื่อยๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรหล่นจากต้นไม้พอส่องไฟไปโดนเสร็จปุ๊บเห็นว่าเป็นงูแกก็ตกใจก็วิ่งสะดุดรากยางล้มก็ปวดอยู่หลายวันนะที่เดินไม่ได้อยู่ แต่หลักๆก็คือตัวแกแหละเพราะแกเป็นคน ซนๆหน่อย ก็อยู่ไม่ค่อยนิ่ง แกก็จะเดินไปนู่นแต่ก็ทำนั่นทำนี่ทำภาษาแก ไม่สบายกินยานอนหายก็คือทำงานต่อ กลัวแกจะไปพลาดอีกเดี๋ยวจะเจ็บอีก
พื้นฐานตัวเองเนี่ยมีเนื้องอกที่รังไข่แล้วก็ผ่านการผ่าตัดมาแล้ว2รอบ คุณหมอก็พูดตรงๆว่าเราอาจจะไม่มีโอกาสมีลูกหรือว่าอาจจะมียากกว่าคนอื่นเขา แต่ว่าก็ด้วยความโชคดี น้องก็มา
โรงพยาบาลชื่ออะไรไหนบอกแม่ได้ไหมคะ
โรงพยาบาลเหมียว
เราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ย ชีวิตหลังจากเนี้ย เราจะทำให้คนคนนี้มีความสุขที่สุด มีความสุขแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้แหละ
70 กว่าแล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องความดันสูง เพราะเขาก็ชอบแบบดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นนิสัยเราก็บอกเขาทุกทีว่าแบบอายุมากแล้วกินไม่ดี แต่ว่าเราอยู่กับพ่อเราเป็นลูกเราไม่ใช่พยาบาล เพราะฉะนั้น การที่เราจะบอกเตือนอะไรเขามากๆอ่ะมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกเสียใจทำไมถึงว่าเขาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็แต่ว่าดูแลให้เขามีความสุขที่สุด
ใช่เพราะว่า คุณแม่เพิ่งเสียไปปีหนึ่งก็เลยว่า <laughs> ก็เหลือคุณพ่อท่านเดียวก็เลยแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็จะพยายามแบบดูแลสุขภาพเขาให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนั้นต้องถ้ากินก็ต้องกินวันเว้นวัน
ครับยังไม่ทุกวันนะกินได้
ได้ไหมได้
เป็นหมอ
ครับ
อ๋อเอออย่างนี้ก็วันเว้นวันวันสอง
เวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ น่าจะ 20 ปีป่ะคะ ก็เป็นคุณแม่นี่แหละค่ะ ท่านเจ็บป่วยหลายโรค ก็อยากจะพาท่านมาตรวจรักษา ก็มีตั้งแต่โรคหัวใจรูมาตอยด์นะคะ แล้วก็จริงๆตอนนี้ก็มีเรื่องของสมองเสื่อม คือบางทีเราจะสังเกตยากมากนะคะ แต่สิ่งที่ผิดปกติเบื้องต้นคือการตัดสินใจอะที่เปลี่ยนไป ก็เตรียมพร้อมไว้บังเอิญนะโชคดีอย่างหนึ่งที่คุณแม่เองอะไม่ได้ห่วงว่าสมองเสื่อมก็เสื่อมคือท่านไม่ได้ ทุกข์กับร่างกายที่รู้ว่าจะถดถอย ท่านบอกอายุขนาดนี้แล้วจะเป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ยค่ะ คือพอการยอมรับตรงนั้นน่ะได้ เราเลยรู้สึกว่าไม่ได้ทุกข์ใจมาก สำหรับหมอวันนี้หมอไม่ได้กลัวว่าคุณแม่จะจำหมอไม่ได้นะคะ เพราะว่าท่านเองเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของหมอ ครบแล้ว หมอจำได้ทั้งหมด
เพราะว่ามีข้อเข่านิดหน่อยที่เสื่อม นะครับ ก็ถือว่าโชคดี
แกเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยแสดงออก
นะครับถ้าสามารถเดินได้
ก็จะมองกันคือโอเค จะรู้กันอยู่ ตั้งแต่ผมทำงานโรงพยาบาลมานี่เขายังไม่เคยเห็นนะว่าผมใส่ชุดทำงานหรือยังไงนะบ้านไหม บ้าน แกมาเห็นผมว่าแกก็น่าจะภูมิใจนะ
เขาจะภูมิใจแล้วก็ชอบไปเล่าให้เพื่อนฟังแต่ว่าลูกเหนื่อยมาก <laughs> ลูกหัวฟูมากเวลาทำงาน พี่เตรียมไปเลย
<laughs> ภูมิใจของพ่อมันก็ อย่างนี้แหละ
คนที่ไม่ใช่ญาติเรายังถือคติว่าทำให้เขาสบายใจที่สุด มีความสุขที่สุด ซึ่งคนในครอบครัวเราต้องมาดูแลคนในบ้านแบบนี้อีก ใส่ใจคนในครอบครัวเราให้เขามีกำลังใจมีความสุขเราก็มีกำลังใจมีแรงทำงานต่อ ก็เอาตรงนั้นมาบริการกับคนอื่นให้เขารู้ว่า นี่เหมือนญาติเรานะ เหมือนคนในครอบครัว ทำให้เขามีความสุข เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อีกระดับของการรักษาด้วยความใส่ใจ โรงพยาบาลวิมุตพหลโยธิน